แม่ค้าจำเป็นมื้อนี้
จะเอาขูดเลยขูดเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยตาม
ฮะ
ขูดเลยบ่
เอ๊ะ ตำซอย ตำหุ่งซอยเจ๊ทัด ลูกค้าเราหลาย 2 เม็ด 4 เม็ดเนาะ
เอาเงินไปเด้อ เพิ่น บ่ขวดน้ำออก
ใส่ พ่อว่านี่ นี่บ่
นี่ค่อยขูดจะตำปรุงเครื่องนี้
เครื่องเอาของเน่าพริกสดเลนสองหน่วย
ใส่มะกอกไหม สาวใส่ทุกอย่างเหมือนเดิม
จ้ะ กอกหน่วยหนึ่งบ่
ประกอบนิดนึงเพราะว่าประกอบนั้นก็อันนั้น
บอก
เสียบอยู่
เติมลงไป ความแซ่บ ใส่หลายนัวหลาย
แม่นก็ เสร็จแล้วโอ้
หลายแซ่บหลาย ความแซ่บมันอยู่นี่
เบิดบ่ละโคกที่สาม เบิดคือเก่าบ่เบิด
เก่า
เพราะว่ามันเหมือน
มันแซ่บอยู่คนสุดท้ายแซ่บ
แซ่บบ่
นี่บอกพอปะ
ออกนิดนึงค่ะนิดนึงครึ่งนึง
แม่บอกว่า
135
ครึ่งหนึ่งบ่
ฮะ
เราภาพเดี๋ยวก็ยังพาวัดป่าเนี่ยนะ
ครึ่งหนึ่งบอก
จ้าโอเค
ปลาแดกใส่
อะไรอะไร
โอ้ยปลาแดกหอม
เอาหนึ่ง
เทดังทวนทวน
ใส่อีกใส่อีกค่ะใส่อีก
น้ำลายไหล
บอกฮุ้งใส่ไปหั่นบอกฮุ้ง
ย่างจ้าที่บอก
เออเพราะเออ
กินปลาแดกน้ำลายไหล
ไป
แซ่บคักแซ่บคัก พ่อวันนี้ เปลี่ยนตำแหน่งมื้อนี้
เหลือ15 บาท เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เอาดิน้ำ ใช่ เป็นยังว่าเดี๋ยวใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วเดี๋ยวยายตำคนนี่เดี๋ยวยายตำให้แล้ว
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
เอานั่งรอก่อนอีกครกนึง
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวให้ไอ้แม่มาแม่ลูกอ่อนก่อน เขาร้องแล้วรอนานแล้ว
จับบัตรคิวเลยจ้าจับบัตรคิวเลยจ้า <laughs> ไกลดีจับบัตรคิว
ขายดีคักติ
คิวที่หนึ่งคิวที่สอง
พี่เด้อถุงเพิ่นพี่หนังยางอยู่ทางพี่
ใช่ อย่างทางนี้
ก็ส่งหน่อย
ย่อนจังหวะ เอา กินหนีไปก่อนลูกค้าเทนาจึงมาเอาตืม
เท่าหนาไว้
เอองั้นขออันเส้นมะฮุ่งตืมมาสิ ตอนนี้แซ่บๆไปก่อน สร้างเป็นเนี่ยพ่อใหญ่ไก่บ่อยู่เนาะ
อย่าไปเออเจ้า
พ่อใหญ่ไก่บ่อยู่บ่
แม่น
ขนมจีนอันหนึ่งจ้ะ
เจ้ามาไปขนมเส้นน่ะ
ฮะ
ขนมเส้นเจ้ามาไป
มาแล้ว
มาแล้วบ่
จ้ะ
อันนี้ต้มด้วยค่ะ
เป็นเท่าไหร่ ตรงนั้น
130 จ้า
ขนมจีนน้ำได้ไหม
130 140
ท่านเอามาให้ทั้งนี้มันจิลง